ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Hello คุณหมอกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Hello คุณหมอจะพูดในหัวข้อเรื่อง รักตัวเองกับหลงตัวเอง ความแตกต่างที่มีเพียงแค่เส้นกั้นบางๆคั่นเอาไว้นั่นน่ะ มันคืออะไร แล้วรักตัวเองกับหลงตัวเองเนี่ย ต่างกันยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ การรักตัวเองนะคะ หรือว่า self love เนี่ย มีความรู้สึกใกล้เคียงกับการนับถือตัวเอง และการเคารพตัวเอง self love เนี่ยนะคะ หรือรักตัวเองเนี่ย มันคือการนับถือตัวเองได้มากพอที่จะไม่ยอมรับ หรือปฏิเสธผู้ที่เข้ามาทำร้ายคุณ ทั้งกายทั้งใจก็ว่าได้ การรักตัวเองนะคะ นั้นหมายถึงว่าคุณรู้จักภูมิใจในตัวเอง สามารถยอมรับข้อผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้ เพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับความล้มเหลว หรือความผิดพลาดของตัวเองได้เช่นกัน โดยที่ไม่เกินเลยไปถึงขั้นเอาแต่ใจและเห็นแก่ตัวนั่นเอง ในทางกลับกันนะคะ หลงตัวเองเนี่ยเป็นความผิดปกติทางบุคลิกภาพประเภทหนึ่ง หมายถึงผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญมากผิดปกติ และขาดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างสิ้นเชิง ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ จะเชื่อว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าผู้อื่น และมีเพียงผู้ที่สูงส่งเหมือนตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาได้ ฉะนั้นนะคะ คนที่หลงตัวเองเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะต้องการการยอมรับ การชื่นชมจากคนรอบข้างอยู่เสมอ เพราะว่าความนับถือของตัวเองของคนเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเปราะบางหรือว่าแทบจะน้อยมาก ยกตัวอย่างเปรียบเทียบอย่างเช่นนะคะ การได้รับการยอมรับเนี่ย ผู้ที่รักตัวเองจะมีความรู้สึกนับถือตัวเองมากเพียงพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ในขณะที่ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ ต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับและจดจำจากผู้อื่น หากไม่มีคนคอยชม พวกเขาก็จะไม่พยายามทำอะไรเลย ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือการยอมรับข้อบกพร่อง ผู้ที่รักตัวเองนะคะ จะสามารถยอมรับข้อผิดพลาดและข้อบกพร่องของตัวเองได้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในขณะที่ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ จะไม่ยอมรับว่าตัวเองมีข้อบกพร่องอะไร เขาจะว่าตัวของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุด ตัวอย่างที่สามนะคะ การรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น ผู้ที่รักตัวเองเนี่ยจะสามารถรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ทำให้ความเห็นอกเห็นใจและให้คำแนะนำของผู้อื่นได้อย่างจริงใจนั่นเอง ในขณะที่ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ จะไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น ไม่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และอาจจะแกล้งทำเป็นเห็นใจผู้อื่นก็เป็นได้ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ การยอมรับความสามารถของผู้อื่น ผู้ที่รักตัวเองนะคะ แม้ว่าจะมีความนับถือตัวเองสูง แต่ก็สามารถที่จะยอมรับในความสามารถของผู้อื่นได้เช่นกันและรู้สึกยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ แต่ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ จะไม่มองผู้อื่นที่คุณค่า แต่จะดูแค่ว่าใครมีประโยชน์กับตัวเองบ้าง พวกเขานะคะ อาจจะจัดคนที่มีประสบความสำเร็จว่าเป็นคนพิเศษ และเป็นคนในระดับเดียวกันกับเขา ส่วนคนอื่นนะคะ มองว่าไร้ค่าและไม่ควรเสียเวลาไปยุ่งด้วย อันนี้คือแนวคิด อันนี้คือลักษณะการคิดของคนที่หลงตัวเองนะ ว่าแต่รักตัวเองอย่างไรไม่ให้ข้ามขั้นไปถึงกับหลงตัวเอง หนึ่งเลยนะ อย่าให้ความสัมพันธ์กับรูปลักษณ์ภายนอกมากจนเกินไป ผู้ที่หลงตัวเองนะคะ มักจะมีความชื่นชอบหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอก อันตื้นเขิน แต่การรักตัวเองเนี่ยคือการยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น โดยไม่ต้องกังวลว่าผู้อื่นจะมองเราอย่างไร ข้อที่สองนะคะ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเด็ดขาดเลยนะ ผู้ที่รักตัวเองคือผู้ที่รู้จักยอมรับและพึงพอใจในเป้าหมายที่ตัวเองได้ตั้งไว้ และพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ไปถึงจุดหมายนั้น โดยไม่จำเป็นต้องคอยเปรียบเทียบกับใครว่าใครจะประสบความสำเร็จมากกว่า หรือคอยกังวลใจว่าใครจะยอมรับเราได้หรือไม่ ข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะ อย่าเพิ่มความมั่นใจในตัวเองโดยการดูถูกคนอื่น อันนี้ข้อนี้สำคัญมากเลยนะ คนที่หลงตัวเองเนี่ยชอบที่จะดูถูกเหยียดหยามคนอื่น มองว่าผู้อื่นไม่ดี เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเหนือกว่า เก่งกว่า มีคุณค่ามากกว่า แต่รู้ไหมคะว่าเราสามารถรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปดูถูกคนอื่นเลย เพียงแค่มีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และพร้อมที่จะพัฒนาความสามารถนั้นให้เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมนะคะ สามข้อนี้ง่ายมากเลยนะ ทีนี้เรารู้ถึงความแตกต่างแบบนี้แล้วนะ มาทำให้ตัวเองรักตัวเองดีกว่า อย่าหลงตัวเองเพื่อให้ชีวิตดีมีความสุขมากขึ้นเลย เอาค่ะ ก่อนลากันไปเช่นเคยนะ Hello คุณหมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราด้วยนะ ตอนนี้ Hello คุณหมอขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย